ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับน้าเอ๊ะเหมือนเดิมนะครับวันนี้มากับทีมงานสายล่าอิสระทีมงานพวกเราเองนะครับวันนี้มากับน้องเจได
สวัสดีครับ
น้องคิม
สวัสดีครับ
น้องคิมไม่เคยออกทริปด้วยเลยนะครับเนี่ย มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลากดกับกบ ไปให้ คุณภรรยาพวกเรากินไหมนะครับไปให้คุณแม่ของเราทำอาหารไหมไปเดี๋ยวไปดูผลงานกัน ไปล้อกบกันเนาะเจไดเนาะ
ครับผม
น้องคิมเนาะ
ครับ
มันอยากเกินทีมเรามันอยากเกินอันนี้ครับ ตัวใหญ่ว่าไงน้องคิม ขยง
ขุดครับ
ขุดไม่ขุดนะครับ ช่วงนี้ครับ อย่าเพิ่งยิงตัวนี้นู่นถ้ายิงนู่น ไหนอะ ได้กดไหม นะอ๋อเอามาเอาขึ้นมา เออ ทำไมติดต่อแต่ว่ามุดต่อดิ
ติดไม้
ตัวสวยอยู่ นะครับ ได้เด็กเอาไปกด
เลยเราดูกันครับ
แจ๋ว ไม่ได้ โอ้ เนี่ยครับเจไดของจริงครับหาเรื่องหาอยู่หากิน จะเต็มรังเอาไปทำปลาเกลือปลาเค็มได้ตัวสวยอยู่ สวยเลยแหละ ดู โอ้คิมโดนต่อ ดูเจโอ้โห
ไม่โดนเลยครับ
โอ้โห แจ๋ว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  เห็นไว้แล้วครับก่อน หน้านี้ เห็นไว้ก็เลยกลับมาดู อยู่ที่เดิมครับ เข้าจุดตัวเป็นโลเลยนะ เจอปลาน็อกครับ ปลาน็อกปลาน็อก ปลาน็อกปลาน็อกปลาน็อกในนา นี่ฮะ นี่ นี่ฮะ นี่ เอาง่ายๆในทุ่งเลยฮะ เต็มเลยอุ้ยอุ้ยมาเอามาเอา นี่นี่นี่เต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย อยู่นี่อยู่นี่ นี่ไฟฉายไฟแรงได้ไฟแรงได้ นี่มันอยู่นี่นี่ ไม่ใช่นี่นะ นี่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 นั่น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  โดนไม่คิม ได้ไหม อยู่ไม่คิมไม่ ครับผม เอาดิสับเลย มีปะ เอ้าโดนปะอุ้ยวิ่งวิ่งวิ่งหลุดเปล่า ปลานา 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 ปลานายิงในนา ปลาขังปลาไว้ในนา
หางปลาไม่
ไหนดูดิ
โอ้กระสอบขาดกระสอบจนขาด
กระสอบ รอตั้งนานยังไม่เจอปลา รอตั้งนานไม่เจอปลา ดูครับสภาพใหม่ น้องสาม ได้ญาติพี่เขาแล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
ไหนโอ้โหได้ญาติพี่เขาแล้ว
หูไข่ด้วย
โอ้โห
เกือบไม่ได้กิน
เกือบไม่ได้กิน
หนังเหลือนิดเดียวเอง
โอ้โห พูดอะไรไม่ออก
อยากจะโดนลูกซอง
ไปครับยิงปลาในนาต่อ
ครับ ปลาไหมครับ
โอ้
ปลาพวงครับ
โหอยู่ดิ โอ้ยปลานี่กินอร่อย
อร่อยครับทอดกรอบ
ครับเฮ้ยมีปลาไอ้นี่ด้วย มี โอ้เต็มกราฟเลยเมื่อกี้โอ้โห หาตลอดครับทีมงานเราหาตลอด
เจอปลาอีกทีต้องใช้แผนสอง
ไม่เต็มหลังได้ไงครับไม่มีปลารู้วันนี้เราเจอ นี่ดีมากเลยไปเดี๋ยวไปตั้งกลางเต็นท์นอนกันครับ
ฝันปลา
เทไม่ไปเทตรง เนี่ย เราต้องให้พวกพี่เก็บเดินไปนู่นนะ โอเคครับเก็บปลาก่อน เลาะแทบตายครับ ไม่เจอ มาเจอนะปลา ล่องนะ <laughs> เนี่ย กับน้องคิมแล้วก็น้องเจนะฮะเต็มนะครับ ถังเจเต็มนะครับ
หลังแตกแล้วครับ
ช่วยกันครับ เหนื่อย เอ๊ะหมดแรงแต่ปลาขาวอยู่ข้างล่างนะ พอได้แบ่งกันครับ ก็นี่ครับสภาพหมาย ปลาล่องนามาได้แล้วนะฮะไหนกดเหลือง
กดเหลืองครับกดเหลือง
โอ้โหเหลืองอ่อยเลย
เหลืองอ้อยเลยครับ
โอ้โหรูเบลอเลย
ดูไปเลยครับ
สอง รูเบลอเลย สอง มาเจี๊ยบ
เยี่ยมครับ
โอ้โหเต็มหลังเลยเอ้าเอ้า
หลังสับไปแล้วครับ
อะไร โดนแล้ว
โดนครับ
ชิบหาย
หงายท้องเลย
โอ้โห คนมีแรงแมนจัดแมนจัด
อ้าว
เอ้า
เอาอยู่
โอ้ยได้แล้วได้แล้วตัวเนี้ย มันออกมาจากรูแน่นอนเลย
ใช่บางทีมันนอนแตะพื้นอยู่อะ
นี่พอดีกินครับ โอ้โห
เหลือง
โอเคครับยิงปลาน็อกจนถึงเช้าครับนี่ครับน็อกอยู่เวิ้งเดียวครับปลาเหมาปลาบ่อ น้องชายไปไหนเนี่ย
เข้ามาดู
เป็นไงเสนา
ไปเสนามา
งา ดูครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อ ดู ตาย โอ้โห เย้ เจไดเจอปลาไว้มาวันนี้เว้ย โอ้ งงวะล่ะ งงวะล่ะ ปลาน็อกครับ ปลาน็อกในน้ำ
แม่งแทงลูกดอกหน่อยนึงไอ้เหี้ย เยอะ ดอกเข้าเปล่าเลย
จนเช้า
เฮ้ยรุ่นใหญ่เว้ยรุ่นใหญ่เว้ยเจ้าใหญ่แล้ว
เลาะคลองไม่เจอ
เออเมื่อกี้
โอ้โห เต็มกราฟ อีกแล้วครับท่าน กราฟอีกแล้วครับท่าน น้องกู อุ้ยดิ้นเลย โดนนี่ชักขนาดนั้น พูดไป จะกลับบ้านแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ นายเอยิงขาดไว้ตัวหนึ่งตายหงายท้องเลย ตุยหงายท้องอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสุพรรณ กำลังจะกลับบ้านครับปลาลอยเฉยพี่น้อง คลองเล็กๆปลาลอยเฉยมาตั้งแต่เมื่อคืนตัวใหญ่นี่แหละตัวที่นายเอหาแม่งอยู่ที่เดิมนี่หว่าตรงนี้ป่ะ ป่าหญ้า
ในพุ่มเนี้ยในพุ่มเนี้ย
เอ้ยอยู่ที่เดิม หวานเจี๊ยบเลย
ยิงปุ๊บกระเด้งขึ้นไปตายอยู่บนฝั่ง
กดกันสนั่นเลยครับ ทีมเป็นไงวันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้สุพรรณ
แน่นอนครับ
สตอรี่เยอะมากมายเลยครับคืนนี้ เช้าแล้วครับจากเมื่อคืน ปิดคลิปกันเลย ยังไม่ปิดเดี๋ยวไปสรุปแต้มที่บ้านครับ มาเจอปลาทุ่งนา ปลาขังไว้ ฝีมือคิมกับเจไดครับส่วนผมหมดแรง ครับนั่งเชียร์อย่างเดียว ครับไป กลับบ้านกันดีกว่าเรา เดี๋ยวไปหาหลับมานอนกันทำกับข้าวกินกันแล้วค่อยนอน ไปคิมกลับบ้านกัน เจไดกลับบ้านกัน กลับบ้านครับทริปนี้ เดี๋ยวไปรวมแต้มที่บ้านกันลิ้นรัวแล้วถึงบ้านแล้วครับน้องๆ อ้าวเท ลงพื้นเอ้ย โอ้โห สามถังครับ โอ้โหไม่ใช่ย่อยนั้นแน่นๆเน้นๆ โอ้โห
อ่า
เออ
อ๋อช็อตโบอ่ะ
ช่อนตัวเท่าศอกตัวยาวเป็นศอก
ไปเจอจากไหน
โอ้โห ไม่รู้ไปเจอจากไหน มาเจอปลาตอนตี 4ครับเจอปลากลางทุ่งนา งานแหด้วยนะครับ งานแห งานหน้าไม้ โอ้ช่อนตัวนี้หนุ่มโคตรใหญ่เลย โอ้โห คิมเจหวานเจี๊ยบเปล่า
หวานเจี๊ยบครับ
โอ้มันอยากเกินทีมงานนี่มันอยากเกิน โอเคครับฝากกดติดตามพวกเราด้วยเด้อ
ปรากฏตัวนี้สิ ตัวมันใหญ่จังเลย
ยิงทะลุ เลย
ปรากฏตัวใหญ่ๆมาโชว์พี่โชว์น้องนี่ นี่อ้วนๆที่น้าเอ๊ะจับมือจับปลาเปล่าน่ะ ไอ้นี่เอ้ย
โดนแหครับ โดนนี่โดน
โอเค
นี่ลิงโก้
โอ้ สนุกกันครับเมื่อคืน มาเจอปลาเลาะจนแบบเหนื่อย แล้วมาเจอปลากันตอน ตี 4ยิงยาวมาถึง 10 โมงเช้า นี่ครับทั้งแหทั้ง ยิงทั้งใช้หน้าไม้ทั้งแหหน้าไม้ เหนื่อยครับ เจอปลากลางทุ่งนา เป็นไงเจ โอ้โห เพิ่งเคยเห็นปลาน็อกกลางทุ่งนา ปลากดมันอยู่ในทุ่งนาครับ เน้นๆเลย โอเค
ฉัน ทุกระทมต้องตรงเท่าไร เพราะเพียงใครต่อใคร ไม่มองดูข้างใน กลับตัดสิน แค่ไหนจะทำให้รู้ ทุกในใจเก็บไว้ซ่อนอยู่ ใช้เป็นแรงผลักดัน ให้วันคืนเปลี่ยนผ่าน ตอบคำถาม ดังดวงอาทิตย์ร้อนแรงแต่เผาใจ โหดร้ายเพียงใดทางที่โรยไปด้วยความน้ำทิ่มแทง จิตใจ ไม่ยอมให้ใครตัดสินแม้วันที่ล้มลง จะยิ้มสู้ไหวเพื่อใคร สักคนที่รักและหวังดี หนึ่งชีวิตที่มีเวลาเท่านั้นจะพอ เธอ